อัปเดตนะครับล่าสุดทนายตั้มโดนพี่ชายของคุณแตงโมเทเรียบร้อยแล้วนะครับคือทนายตั้มเนี่ยได้มีการโพสต์ Facebook เอาไว้นะครับว่ายิ่งกว่าผิดหวังสรุปผมโดนเทแล้วครับผมเข้าใจว่าเลือดข้นกว่าน้ำขอโทษพี่ๆนักข่าวที่ทำให้เสียเวลาพรุ่งนี้ก็คงต้องขอยกเลิกไปก่อนแต่ผมในฐานะพี่คนหนึ่งที่ต่อสู้เพื่อตามหาความจริงให้น้องแตงโมคงไม่หยุดแน่นอนครับแต่ต้องกลับมาคิดทบทวนอีกทีถึงเรื่องที่ผ่านมาสำหรับพรุ่งนี้ผมขอพักสักวันก่อนเดี๋ยวมีแรงมาลุยกันต่อนะครับ #เราจะไม่ยอมแพ้ถึงแม้วันนี้เราจะหมดแรงเนี่ยนะครับก็เป็นสิ่งที่หลายคนก็งงเหมือนกันนะฮะว่าอยู่ดีๆก็โดนพี่ชายของคุณแตงโมเทเฉยเลยนะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยทนายตั้มก็ได้พิมพ์บอกในน่าจะเป็นไลน์กลุ่มของนักข่าวนะครับก็มีไลน์หลุดออกมาก็เป็นข้อความที่ทนายตั้มบอกเอาไว้นะครับว่าโดนครอบครัวกดดันนะฮะทางพี่ชายเนี่ยโดนครอบครัวกดดันซึ่งครอบครัวนั้น ก็ เป็นแม่ซะส่วนใหญ่นะฮะน่าจะเป็นคุณแม่ซะส่วนใหญ่เลยนะครับเพราะว่าคุณแม่เนี่ยคือก่อนหน้าที่จะโดนเทเนี่ยคุณแม่ก็ได้โอ้โหมีการ ร่างจดหมายออกมานะครับว่าแบบเหมือนอารมณ์แบบทนายตั้มอย่ามายุ่งนะฮะทนายที่จ้างก็มีแค่คนเดียวคนอื่นไม่มีสิทธิ์มาแตะคดีของน้องแตงโมอะไรเงี้ยนะฮะซึ่งจะให้แค่ทนายกฤษณะคนเดียวเท่านั้นนะครับ ตรงนี้เองเนี่ยประชาชนหลายคนก็งงนะฮะว่าสรุปแล้วคดีนี้มันไม่สามารถที่จะให้ใครไปยุ่งได้เลยเหรอนะฮะคือตอนนี้หลายคนนักข่าวหลายสำนักก็พยายามทำหน้าที่พยายามแบบช่วยกันเต็มที่ในการหาข้อมูลทั้งช่องอมรินทร์ทั้งช่องไทยรัฐแล้วก็อีกหลายๆช่องที่แบบพยายามที่จะแบบ หาข้อมูลมาสรุปแล้วเนี่ยความจริงมันคืออะไรนะครับแต่พอแม่เล่นแบบนี้เนี่ยโอ้โห ทางตำรวจแบบปฏิบัติหน้าที่ดีมากอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะคุณแม่โอ้โห ชงให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเต็มที่นะครับแล้วล่าสุดเองพี่ชายก็ ไม่สามารถที่จะ ไปต่อได้นะฮะไม่สามารถที่จะไปต่อกับทนายตั้มได้ต้องพูดแบบนี้แล้วกันคือเราก็ไม่รู้แหละว่าจริงๆแล้วมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่สิ่งที่ทนายตั้มออกมาโพสต์แบบนี้ คือมันก็ค่อนข้างที่จะแบบ โห เสียใจฮะคือหลายคนก็คงรอครับว่าสรุปแล้วพรุ่งนี้น่าจะมีข่าวดีเพิ่มมากขึ้นน่าจะมีข่าวอะไรให้แบบอัปเดตขึ้นมาเพราะว่าทางทนายตั้มเองก็บอกว่าทางพี่ชายเนี่ยเขารู้อะไรมาเยอะเหมือนกันนะฮะเขารู้อะไรมาพอสมควรเหมือนรู้พิรุธของตำรวจด้วยนะครับว่าเอ๊ะจริงๆแล้วมันไม่ใช่แบบนี้แบบนี้นะฮะแต่พอมันเป็นแบบนี้ขึ้นมาเนี่ยก็โอ้โหจบแล้วฮะเราก็ไม่รู้ว่าจะยังไงต่อนะครับอ้าวก็ช่วยกันสืบต่อไปฮะว่าเรื่องราวจะเป็นยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทนายตั้มนะครับ